เป็น alien species ที่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่เกิดขึ้นในอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับ
แต่ว่าถ้ามีการระบาดเยอะส่งเสริมให้เกษตรกรจับแล้วก็ไปทำอาหารสัตว์ แล้วก็ทำแปรรูปอย่างอื่นนะครับ เพื่อลดปริมาณให้มันลงน้อยที่สุดครับผม
ชุดนี้สองชุดเดินตามหลังกันมา เหมือนไล่ตามหลังกันมาจากโคนปลากระพงนะครับ แค่นั้นเองแล้วก็เราไล่ไล่มาตรงจุดจุดนัดหมาย
รุกฆาตหลายหน่วยงานบูรณาการปราบปรามหมอสีคางดำภัยเงียบเกษตรกรไทย ที่บ่อปลาหมู่ที่ เก้า ตำบลในคลองบางปรากฏ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ พันโทเสกสรรมูลวงศ์ผู้บังคับการกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ หนึ่งหนึ่งสอง พร้อมด้วยนายธนธร รุ่งเกียรติธนโชติ สภาเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ นางสาวเกศสุดา ปินตาดง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ บูรณาการกำลังจากหลายภาคส่วนกว่า หนึ่งร้อย นาย ร่วมลงบ่อลากตะข่ายดักจับปลาหมอสีคางดำ ที่แพร่กระจายทำลายระบบนิเวศของสัตว์น้ำในพื้นที่เกษตรกรอำเภอพระสมุทรเจดีย์กว่า สามหมื่นห้าพัน ไร่ นานกว่า สาม ปี ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรลดลงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นายกิติพัฒน์โรจนรัตน์ ประมงอำเภอพระสมุทรเจดีย์กล่าวว่า ปัญหาปลาหมอสีคางดำเกิดขึ้นตามแนวชายฝั่งจังหวัดในอ่าวตัวกอ อาทิ จังหวัดเพชรบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ประจวบคีรีขันธ์ สมุทรปราการ และกรุงเทพมหานคร เบื้องต้นปลาหมอพื้นถิ่นหายไปเยอะ เพราะกลายพันธุ์จนเกือบหมด และทำลายระบบนิเวศ จุดวางไข่และลูกปลา ลูกกุ้ง จนผลผลิตตกต่ำ ลดลงทำให้เกษตรกรในพื้นที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์กว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ราย เดือดร้อนอย่างหนัก จนร้องเรียนมาให้ช่วยหาแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังกับสภาเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ
ปลานำเข้าจากอเมริกาใต้คือหลายปีแล้วครับ คือทางทางกระทรวงเกษตรแล้วก็พยายามปราบปรามอยู่ครับ ก็แต่ก็ก็ได้น้อยมีส่วนหนึ่งก็มันอยู่ได้ทั้งน้ำจืดน้ำเค็มนะครับ แล้วก็ทั่วไปแล้วก็กินลูกกุ้งลูกหอยนะครับ กินกินกันเองด้วย ก็ขยายพันธุ์ได้เร็วนะครับ ในในในน้ำกร่อยน้ำเค็มครับ ผมก็ก็ทำให้เกษตรกรได้รับผลกระทบมากครับ ผมห้ามห้ามเลี้ยงครับ ห้ามห้ามซื้อขายแต่ว่ามันเป็นกฎหมายนะครับที่ที่ไม่ให้เกษตรกรเลี้ยงเพราะว่ามันเป็น อันตรายต่อสัตว์น้ำทั้งหมดที่เลี้ยงในระบบนิเวศทั้งหมดครับ
จากที่การเกิดการระบาดของปลาหมอสีคางดำนะครับ ในหลายๆจังหวัดในหลายๆจังหวัดที่ติดติดติดทะเลนะครับตั้งแต่สมุทรสาครสมุทรสงครามแล้วก็เพชรบุรีมาที่แล้วก็มาถึงสมุทรปราการ โดยเฉพาะอำเภอพระสมุทรเจดีย์ ซึ่งเราได้รับการร้องเรียนจากเกษตรกรเป็นจำนวนมากว่าเออตอนนี้ มีการระบาดของปลาหมอสีคางดำซึ่งจะ ส่งผลต่อการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของเกษตรกร ซึ่ง คือวันนี้ เราหลายๆหน่วยงานก็มาบูรณาการร่วมกันในการที่จะกำจัดหรือจะ หรือจะเป็นการทดลองก่อนครับว่าบ่อเนี้ย เราจะให้เห็นภาพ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 ความจริงว่ามันมีมากขนาดไหนหรือมีปริมาณขนาดไหนครับวันนี้ครับเป็นการเป็นการทดลองก่อนเนี้ย
ด้านนายธนธรประธานคณะทำงานบูรณาการเพื่อการสื่อสารมวลชน สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ กล่าวว่าหลังจากที่ได้รับเรื่องร้องทุกข์ ปัญหาปลาหมอสีคางดำก็เร่งประสานงานกับประมงจังหวัดสมุทรปราการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมบูรณาการจับปลาหมอสีคางดำเป็นจุดเริ่มต้น เพื่อเป็นต้นแบบในการวางกลยุทธ์ในการจับปลาให้หมดไปจากพื้นที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรอย่างยั่งยืน และก็ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายที่เล็งเห็นปัญหาของพี่น้องเกษตรกรมาร่วมบูรณาการในครั้งนี้
ผมธนธร รุ่งเกรียรติธนโชตินะครับ สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการนะครับ และขอขอบคุณนะครับ ถ้าทางองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับ แล้วก็หน่วยงานนะครับกรมประมงนะครับ แล้วก็ในส่วนของทหารรหนึ่งหนึ่งหนึ่งพันสองและรหนึ่งหนึ่งหนึ่ง รหนึ่งหนึ่งสองพันสามนะครับ ที่ให้การสนับสนุนในการในครั้งนี้นะครับ และขอขอขอบคุณนะครับ ในเจ้าของพื้นที่นะครับณทางนี้ด้วยนะครับ เบื้องต้นนะครับในของสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการที่ล่าสุดนะครับ ได้มา รับฟังปัญหานะครับในในการเปิดเวทีสัญจรประชุมสัญจรของสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการในครั้งนี้นะครับ แล้วได้ได้รับการร้องเรียนนะครับจากเกษตรกรในท้องถิ่นว่าปลาหมอสีคางดำที่เกิดขึ้นนะครับ ทั้งเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์ที่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ ที่เกิดขึ้นในอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับ ทั้งนี้นะครับเราก็ได้ได้รับการรับร้องถึงปัญหานะครับ ที่เกิดขึ้น เราก็เลยแก้ไขแก้ไขปัญหาเบื้องต้นทางนี้เราก็เลยในการในการกำจัดและจัดการก่อนนะครับทั้งนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ และหน่วยงานต่อไปก็ขอให้ทุกท่านได้ให้ข้อมูลในการสื่อสารมวลชน เพื่อที่จะกระทุ้งนะครับ ให้เกิดการกำจัดและจัดการต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทางหน่วยงานพวกพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับที่มาให้การสนับสนุนเกษตรกรแล้วก็ขอให้เสียงของชาวบ้านในครั้งนี้ส่งไปถึงทางผู้ใหญ่ช่วยมา สนับสนุนเรื่องการกำจัดปลาหมอสีคางดำต้องขอขอบคุณพวกพี่ๆทุกคนมากเลยนะครับ